ท้องอืดผื่นขึ้นบ่อยนะครับ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้คุณอาจจะกำลังประสบภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงโดยไม่รู้ตัวนะครับ สวัสดีครับมาจาก U-Lab นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงโดยไม่รู้ตัวนะครับโดยปกติแล้วนะครับ คนที่แพ้อาหารเนี่ยครับมักจะมีอาการทันทีหลังจากการรับประทานอาหารภายใน สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ แต่การแพ้อาหารแฝงนั้นมักจะเกิดอาการที่เฉพาะเจาะจง อย่างเช่น การปวดไมเกรนปวดหัวนะครับ หรือการปวดเมื่อยตามตัว หรือว่าการมีอาการอ่อนเพลีย ซึ่งมักจะเกิดอาการหลังจากการรับประทานอาหารผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าผ่านไป หนึ่ง วัน นอกจากนี้นะครับ การแพ้อาหารแฝงนั้นอาจจะส่งผลต่อหลายระบบในอวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ อย่างแรกก็ครับเป็นระบบทางเดินอาหาร จะมีอาการลำไส้แปรปรวน การเกิดแก๊สในกระเพาะอาหาร สอง ก็คืออาการทางผิวหนัง จะมีอาการอาอาจจะเป็นสิวง่าย สอง ก็คือจะมีอาการผื่นคันตามตัว ส่วนอาการทางด้านระบบอื่นก็จะเป็นอาการทางเดินหายใจนะครับ ก็จะเป็นอาการไอ อาการจาม หรือว่าการมีอาการไซนัสอักเสบ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเรามีอาการแพ้อาหารแฝงนะครับ ก็หนึ่งก็คือหมั่นสังเกตตัวเองหลังจากการรับประทานอาหารว่าเรามีอาการผิดปกติไหมไม่ว่าจะเป็นอาการเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอาการเพียงเล็กน้อยก็สามารถพัฒนาไปสู่อาการหนักได้ในอนาคตนะครับ อย่างที่สองก็คือการตรวจเลือดนะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือจะทำให้เรารู้ว่าเราแพ้อาหารชนิดใดบ้าง ก็จะทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงอาหารชนิดนั้นๆได้นะคะ ซึ่งทาง U-Lab ของเรานะครับมีให้บริการตรวจดูภูมิแพ้อาหาร ซึ่งตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สองพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยสามารถสอบถามได้ที่ Line at uwellness นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ แปด นะครับ สำหรับวันนี้ U-Lab ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ